นิทานเรื่อง เด็กชายอุ่นกับเวทมนต์แห่งการกอด
ในบ้านหลังน้อยสีครีมที่มีสวนดอกไม้ล้อมรอบ มีเด็กชายตัวน้อยวัยหกขวบคนหนึ่ง ชื่อว่าน้องอุ่น น้องอุ่นเป็นเด็กชายที่ร่าเริงสดใส เหมือนดวงอาทิตย์ยามเช้า เขามีแก้มยุยยุยและมีรอยยิ้มที่ทำให้ใครเห็นก็ต้องยิ้มตาม น้องอุ่นชอบเล่นต่อเลโก้ ชอบวาดรูปไดโนเสาร์ และที่สำคัญ เขาชอบคิดว่าตัวเองเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ผู้แข็งแกร่ง ผมเป็นพี่อุ่นคนเก่ง ผมทำเองได้ครับ นี่คือคำติดปากของน้องอุ่น เวลาที่เขาล้ม หรือเวลาที่เขาถือของหนักๆ เขาจะพยายามฮึบ แล้วลุกขึ้นเองเสมอ เพราะเขาคิดว่าคนเก่งต้องไม่ร้องไห้ และต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แต่ทว่า มีอยู่วันหนึ่งที่โลกของซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจิ๋วกลับไม่สดใสอย่างที่คิด วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกพรำๆทั้งวัน ที่โรงเรียนน้องอุ่นวิ่งเล่นไล่จับกับเพื่อน แล้วเผลอสะดุดขาตัวเองล้มลง หัวเข่ากระแทกพื้นดังตุบ แม้มันจะไม่เจ็บมาก แต่เพื่อนบางคนก็หัวเราะ นั้นทำให้น้องอุ่นรู้สึกอายจนหน้าแดงก่ำ พอกลับมาถึงบ้าน น้องอุ่นตั้งใจจะวาดรูปไดโนเสาร์ตัวโปรดให้คุณแม่ดู แต่แล้วแก้วน้ำส้มก็ดันหกใส่กระดาษจนเปียกโชก ไดโนเสาร์ของเขาเลอะเทอะไปหมด โถเอ้ย ทำไมวันนี้ไม่มีอะไรดีเลยนะ น้องอุ่นบ่นพึมพำ เขารู้สึกเหมือนมีก้อนเมฆสีเทาๆลอยอยู่เหนือหัว ไหล่เล็กๆของเขาตกลง เขารู้สึกเหนื่อย รู้สึกแย่ และรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กลงนิดเดียว ค่ำคืนนั้นท้องฟ้ามืดมิดเร็วกว่าปกติ พายุฝนเริ่มโหมกระหน่ำ สายลมพัดแรงจนหน้าต่างห้องนอนสั่นกึกกัก กึกกัก เปรี้ยง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นหวั่นไหว แสงสีขาววาบเข้ามาในห้องนอน น้องอุ่นสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจดวงน้อยเต้นตึกตัก ตึกตัก เร็วรัวเหมือนกลองชุด ความมืดในห้องดูน่ากลัวกว่าทุกคืน เงาของตู้เสื้อผ้าดูเหมือนปีศาจตัวใหญ่ น้องอุ่นรีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง ตัวสั่นแทวอยู่ใต้ผ้าห่มผืนหนา ฮือ ผมกลัว ผมไม่อยากเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล้ว น้องอุ่นร้องไห้ออกมาเบาๆ น้ำตาไหลอาบแก้ม ทันใดนั้นเอง ประตูห้องนอนก็เปิดออกมาเบาๆ แกรก คุณพ่อและคุณแม่เดินเข้ามาพร้อมไฟฉายดวงเล็กๆ พวกท่านเห็นก้อนผ้าห่มที่สั่นแทวอยู่บนเตียง คุณแม่นั่งลงข้างๆ แล้วค่อยๆเปิดผ้าห่มออก น้องอุ่นครับ กลัวเสียงฟ้าเหรอลูก คุณพ่อถามด้วยเสียงทุ้มที่นุ่มนวล น้องอุ่นพยักหน้าทั้งน้ำตา เขาโผเข้าหาคุณแม่ทันที และในวินาทีนั้นเอง เวทมนต์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น คุณแม่อ้าแขนออกกว้าง แล้วโอบกอดน้องอุ่นไว้แน่น หน้าของน้องอุ่นซบลงที่อกของคุณแม่ จมูกของเขาได้กลิ่นหอมอ่อนๆ เหมือนแป้งเด็กที่คุ้นเคย ความนุ่มนวลจากอ้อมกอดของแม่ เหมือนปุยเมฆที่รองรับความเจ็บปวดและความกลัวทั้งหมด จากนั้นคุณพ่อก็เข้ามากอดทับอีกชั้นหนึ่ง แขนที่แข็งแรงของคุณพ่อโอบรอบทั้งคุณแม่และน้องอุ่นไว้ เหมือนกำแพงป้อมปราการที่ไม่มีพายุลูกไหนจะทำลายได้ แปลกมาก ทันทีที่ถูกกอด เสียงฟ้าผ่าข้างนอกที่เคยดังสนั่น กลับดูเหมือนจะเบาลง ความหนาวเย็นจากลมฝนหายไป แทนที่ด้วยความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วตัว ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า น้องอุ่นหลับตาพริ้ม ฟังเสียงหัวใจของคุณแม่ที่เต้นตุบ ตุบ ตุบ เป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของเขา ก้อนเมฆสีเทาในใจค่อยๆจางหายไป ความกลัวเรื่องหัวเข่าถลอก หรือเรื่องรูปวาดที่เลอะเทอะเมื่อตอนกลางวัน มันดูเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว พ่อครับ แม่ครับ ทำไมเวลาพ่อกับแม่กอดอุ่น แล้วอุ่นรู้สึกหายเหนื่อยเลยล่ะครับ คุณพ่อลูบหัวน้องอุ่นเบาๆ แล้วตอบว่า เพราะการกอดคือการชาร์จแบตเตอรี่หัวใจไงล่ะลูก เวลาที่อุ่นเหนื่อยหรือกลัว พลังงานในตัวอุ่นจะลดน้อยลง แต่พอพ่อกับแม่กอดอุ่น ความรักจากตัวพ่อกับแม่ก็จะไหลผ่านแขน เข้าไปเติมพลังให้หัวใจของอุ่นกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง คุณแม่หอมแก้มยุ้ยๆของน้องอุ่นฟอดใหญ่ และรู้ไหมจ๊ะ น้องอุ่นเองก็มีเวทมนต์นี้เหมือนกันนะ จริงเหรอครับ น้องอุ่นตาโต จริงสิจ๊ะ คุณแม่ยิ้ม เมื่อไหร่ที่อุ่นไปกอดคนที่กำลังเสียใจ หรือกอดคนที่อุ่นรัก อุ่นก็จะส่งพลังความอบอุ่นนี้ไปให้เขาได้เหมือนกัน คืนนั้นน้องอุ่นหลับไปท่ามกลางวงแขนของพ่อและแม่ เขาหลับฝันดีที่สุดในรอบปี ไม่ใช่เพราะเขาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่เก่งกาจ แต่เพราะเขาเป็นเด็กชายที่มีเกราะวิเศษที่เรียกว่าครอบครัว เช้าวันรุ่งขึ้น ฟ้าหลังฝนสดใส นกตัวน้อยส่งเสียงร้องจิบจิบ น้องอุ่นตื่นขึ้นมาด้วยพลังเต็มร้อย เขารีบวิ่งลงไปข้างล่าง เห็นเจ้ามอมแมม สุนัขตัวโปรดนอนหงอยๆอยู่หน้าประตู เพราะมันคงกลัวเสียงฟ้าผ่าเมื่อคืนเหมือนกัน น้องอุ่นไม่รอช้า เขานั่งลงแล้วสวมกอดเจ้ามอมแมมแน่นๆ ไม่ต้องกลัวนะมอมแมม พี่อุ่นชาร์จแบตให้แล้ว เจ้ามอมแมมกระดิกหางดุกดิก เลียแก้มน้องอุ่นด้วยความดีใจ วันนั้นทั้งวันน้องอุ่นเข้าใจแล้วว่า การเป็นคนเก่งไม่ได้แปลว่าต้องอยู่คนเดียวโดยไม่พึ่งใคร แต่ความแข็งแกร่งที่แท้จริง คือการรู้ว่าเรามีที่พักใจที่อบอุ่นเสมอ และเราก็สามารถแบ่งปันความอบอุ่นนั้นให้ผู้อื่นได้เช่นกัน ข้อคิดสอนใจจากเรื่อง พลังของการกอด การกอดไม่ได้เพียงแต่การสัมผัสทางกาย แต่เป็นการถ่ายทอดความรัก ความปลอดภัยและกำลังใจ ซึ่งช่วยเยียวยาความรู้สึกแย่ ๆ ได้ดีกว่ายาวิเศษ ครอบครัวคือพื้นที่ปลอดภัย ไม่ว่าข้างนอกจะเจอเรื่องราวเลวร้ายแค่ไหน อ้อมกอดของครอบครัวจะเป็นหลุมหลบภัยที่อบอุ่นที่สุด ความแข็งแกร่งที่แท้จริง การร้องไห้หรือการต้องการความช่วยเหลือ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย และการรับกำลังใจจากคนอื่น จะช่วยให้เรากลับมาแข็งแกร่งได้เร็วยิ่งขึ้น
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้น้องอุ่นด้วยนะครับ